สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจ๊มอยอีกเช่นเคยนะจ๊ะนี่ทุกคนคุ้นตาคุ้นใจกันบ้างหรือเปล่าอยู่กับสปินนายเหมือนเดิมนะจ๊ะแบบว่าแบบโหลดแอปเดียวคือแบบว่าสวยจบครบทุกค่ายเกมแต่ช่วงนี้กำลังคลั่งไคล้แบบว่าค่ายโจ๊กเกอร์เป็นมากๆเลยเป็นแบบว่าเป็นค่ายที่แบบว่าเป็นเกมทำเงินเวลาแจ็คพอตแตกนี่คือแตกสะบั้นหันแหละเลยทีเดียวนะจ๊ะอ่ะวันนี้เราจะไป Lucky Ghost กันละกันแน่อ่ะเดี๋ยวรอน้องโหลดสักครู่นะคะ รอน้องโหลดรอน้องโหลดแป๊บหนึ่ง นี่หน้าตาน้องก็จะประมาณนี้นะอ่ะเพิ่ม bet แล้วกัน bet 27 บาทไปเลยจ้า ขอสวยๆนะจ๊ะ scatter เป็นรูปสิงโตนะคะ โอ้ดอกนี้45 บาท อยากจะบอกว่าโจ๊กเกอร์ก็เป็นเกมน่าเล่นเกมหนึ่งเลยนะทุกคนไปลองไปเลือกเล่นเลือกหากันได้นะแบบว่าเงินรางวัลเวลาเขาแบบว่าแตกเขาก็แตกหนักเหมือนกันนะแล้วอยากจะบอกว่าสปินนายนี่รวบรวมทุกค่ายเกมไว้ที่นี่ที่เดียวเลยนี่ดอกนี้60 บาทไม่ธรรมดาคือแบบว่าอยากจะเล่นค่ายเกมไหนก็คือไปเลือกเล่นเลือกหากันได้เลยแบบว่าจุใจกันมากเลยสำหรับสปินนายแล้วก็ระบบฝากถอนด้วยระบบ auto ก็แบบว่าง่ายดายเพียง1 นาทีเท่านั้นก็มีข้อความแบบว่าแจ้งให้เราได้ทราบแล้วว่าเงินเข้าเงินออกโอ้โหดอกนี้สวยดอกนี้สวยจ้าซัดไป126 บาทนี่เขาบอกแล้วนี่โจ๊กเกอร์แจกช่วงนี้โจ๊กเกอร์แจกไปเล่นกันเลย สวย สวยสวยแบบหาที่ติไม่ได้สวยแบบหาที่ติไม่ได้เลยจริงๆนี่แต่ละดอกคือแบบว่าสวยหยดเลยอะทุกคน เลือกเล่นเลือกหากันได้เลยนี่แบบว่าเอาแบบจุกๆไปเลยอะ ช่วงนี้โจ๊กเกอร์แบบว่าเล่นเกมอะไรก็แตกเล่นเกมอะไรก็แตกอะทุกคนไปเลือกเล่นได้เลยนะหมวดหมู่ของค่ายโจ๊กเกอร์อะลองเลือกเล่นหลายๆเกมกันดู นอกจากแบบหรือว่าถ้าคนไหนไม่ชอบแบบว่าโจ๊กเกอร์ก็แบบว่าค่ายอื่นก็ได้นะเพราะว่าสปินนายมีมากมายหลายค่ายเกมให้ทุกคนได้เลือกเล่นกันเลยทีเดียวไม่มีเฉพาะโจ๊กเกอร์นะยังมีอีกแบบว่ามากมายหลายสิบค่ายเกมเลยทีเดียวที่แบบว่ารวบรวมทุกเกมอยู่ในแบบว่าแอปเดียวอ่ะคือโหลดแบบสปินนายมาอันเดียวก็คือแบบว่าเล่นได้ทุกอย่าง everything jingle bell อ่ะทุกคนจ๋าอ่ะไปกันต่อกับเกมนี้เลยแล้วกันเรามาลุ้นว่าเงินรางวัลเราจะแตกหรือเปล่า สวยสวยนี่อ่ะไปค่ะ Scatter ไม่ยอมมา scatter มา1ตัว2ตัวอยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้า scatter มาแบบว่าแตกหนักนี่จะแบบว่าสักแค่ไหนนี่ดอกนี้51 บาท ถือว่าได้อยู่นะ ได้มากได้น้อยก็ว่ากันไปตามรอบนะจ๊ะทุกคนจ้ะ โอ้โห ช่างชูไปเลยจ้าแตกเป็นวายไปเลยจ้า นี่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 โอ้โหดอกนี้รับเงินรางวัลไปทั้งสิ้น813 บาทธรรมดาสุดที่ไหนบอกแล้วว่าเขาเป๊ะปังบอกแล้วว่าเขาเป๊ะปัง อ่ะไปกันต่อไปกันต่อสวยหยดสวยหยดไปเลือกเล่นเลือกหากันได้เลยนะแต่ละเกมของค่ายโจ๊กเกอร์ช่วงนี้คือแบบว่าแตกกระจุยกระจายกันเลยทีเดียวทุกคนจ๋านี่ ได้มากได้น้อยว่ากันไปนะจ๊ะ สวยหยดสวยหยดนี่อ่ะมาเล่นให้ดูแล้วอยากจะบอกว่าโจ๊กเกอร์แบบว่าแตกหนักแล้วก็ที่สำคัญแบบว่าโหลด Spin Nine มามีมากมากแบบมีค่ายเกมมากกว่า10ค่ายแล้วแต่ละค่ายนี่คือรวบรวมเกมไว้แบบจุกๆเล่นตั้งแต่เช้าวันนี้ยันเช้าพรุ่งนี้ก็แบบไม่หวาดไม่ไหวกันเลยแหละจ้ะที่รักจ้าอ่ะไปเลือกเล่นเลือกหากันได้ตามอัธยาศัยเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้เจ๊ต้องลาไปก่อนแล้วมาเล่นให้ดูแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่นให้ดูใหม่วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วทุกคนจ้าสวัสดีค่ะ